บอกเลยว่าที่เนี้ยวิวดีและกาแฟสุดยอดมาก สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Journey Gallery ครับทุกคนวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่
จังหวัดเชียงรายจ้า
วันนี้นะฮะเราจะพาทุกคนนะฮะไปชิมกาแฟอร่อยๆ ไปเที่ยวไปถ่ายรูปกันที่บ้านผาฮี้นะครับโอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันครับ ไปเจอกันที่บ้านผาฮี้ครับผม
บายโอเคค่ะ ก็ถึงแล้วนะคะ หมู่บ้านผาฮีเนาะเดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนิดนึง โอเค เดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่อง
ก็ตอนนี้เรามาถึงอย่างเป็นทางการแล้วที่บ้านผาฮี้นะครับผมที่เนี่ยจะอยู่ที่อำเภอแม่สาย
อืม
นะฮะขับรถมาจากตัวเมืองเชียงรายก็ประมาณชั่วโมงครึ่งถนนหนทางก็ไม่ได้ยากนะแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะครับก็จะมีโค้งมีเขามีชันนิดนึงนะฮะแต่ก็มากันได้ที่นี่เนี่ยจะเป็นเรียกว่าเป็นหมู่บ้านของชาวเขาเผ่าอาข่าแล้วก็ที่สำคัญเขาเด่นในเรื่องของกาแฟอดใจไม่กินกาแฟตั้งแต่เช้านะเพื่อรอมาทานที่นี่นะฮะ
อืม เดี๋ยวจะชิมทุกร้านเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวไม่ใช่กลัวนอนไม่หลับตังค์ไม่พอ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเดินชมที่หมู่บ้านผาฮีแล้วก็ไปลองหามุมถ่ายรูปสวยๆร้านกาแฟอร่อยๆทานกันดีกว่า นี่นะฮะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าที่นี่ร้านกาแฟเยอะขนาดไหนมาดูที่ป้ายทางเข้าได้เลยนะฮะ
มีที่พักด้วยนะ
ที่นี่เนี่ยคือถ้าไม่ติดว่าเราไม่มีที่หรือว่าไม่อะไรนะเราน่ามาทำธุรกิจแข่งกับเขามากเลย
ทำอะไรคะ
เขามีกาแฟห้อยขาใช่ไหม
เราทำอะไร
เราน่าเปิดร้านกาแฟห้อยหัวมากเลย <laughs> รับรองไม่หลับฮะตายเลยทีเดียว
นี่ สินค้าพื้นเมืองน่ารักน่ารักเยอะมากเลย นี่เราว่าเราจะต้องเสียเงินสักตั้งแต่ร้านแรกแล้ว
อ่ะวินาทีมงลง เท่าที่จำได้คือเขามีแต่คนอื่นมอบมงให้นี่มอบมงให้ตัวเอง ชุดพื้นเมืองแบบนี้นะฮะราคาถูกมาก250นี่นะฮะเจอจุดละลายซับไปแล้วหนึ่ง วิวตรงนี้คือดีมากทุกคน เป็นแบบว่าวิวเป็นช่องของภูเขาอะแล้วก็วันนี้ฟ้าใสมาก ถ่ายรูปสวยมาก เดี๋ยวลองดูวิว ดูทางลงนะฮะ ถ้าเป็นช่วงที่แบบว่าฝนตกถนนลื่นๆอันเนี้ยต้องเดินจิกปลายเท้าเลยแหละ
ขออนุญาตนะ ดูนี่สิ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เนี่ยนะทุกคนที่นี่นอกจากจะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนะฮะอาชีพหลักของชาวบ้านเขาก็คือการปลูกกาแฟนะฮะก็เห็นว่าเดินมาเนี่ยจะมีแบบว่าตากกาแฟกันแบบตามลานบ้านตามหลังคาบ้านอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย พอดีว่าช่วงที่เรามาตรงเนี้ยมันจะเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลด้วยคนก็อาจจะเยอะนิดนึง
อืม
แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันเป็นชุมชนที่เขายังรักษาวัฒนธรรมดั้งเดิมอะเนาะมันก็จะมีความสงบความ local ที่เป็นเสน่ห์ของที่นี่อยู่นะครับ
นี่จริงๆร้านนี้เราก็เคยมากันแล้วนะ เคยทำอัลบั้มรีวิวในเพจแล้วด้วย แต่ว่าครั้งนี้เราก็จะมาอีก เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอะหน้าตาดีขึ้น ต้องถ่ายรูปสวยขึ้นแน่เลย ไม่เกี่ยวเนาะ
อันนี้ก็เรียกว่าจะเป็นร้านไฮไลท์ของที่นี่เลยนะฮะ จุดเด่นก็คือมุมถ่ายรูปจิบกาแฟห้อยขานะฮะ เดี๋ยวเราสั่งกาแฟแล้วเราขึ้นไปหามุมถ่ายรูปด้านบนกันนะ
ใช่
ที่นี่นะฮะร้านกาแฟภูผาฮี้นะครับ ก็จะมีทั้งที่พักแล้วก็เป็นร้านกาแฟนะฮะมีมุมถ่ายรูปสวยๆข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันว่า มุมสวยๆที่บอกจะเป็นยังไง
นี่ค่ะที่นี่นะคะก็จะมีชุดให้ใส่ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ อันนี้หนักมากเลย <laughs> สวยนะ
หมายถึงหมวกเหรอ
ฉัน
นี่มาแล้วนะฮะกาแฟภูผาฮี้นะครับ อันนี้เราสั่งเป็นคาปูชิโน่เย็นนะครับ พิธีกรรมก่อนจะทานกาแฟนะฮะ เราต้องรอมุมถ่ายรูปโล่งแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนถึงจะมีสิทธิ์ทานได้นะครับผม
เรียบร้อยค่ะกับร้านกาแฟในตำนานใครมาก็ต้องแวะนะคะ
เดี๋ยวเราไปดู
โอ้ตกไปดูละ
มุมอื่นๆที่อื่นๆกันต่อในบ้านผาฮี้ครับผม
ไป มาช่วงปีใหม่นะคะ ก็ชาวบ้านร้านตลาดเขาก็จะประดับธงประดับไฟสีต่างๆนะคะ นี่อย่างนี้เป็นต้น
แบบไหน เนี่ยทุกคนเราเจอมุมถ่ายรูปสวยๆแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นทางเดินเข้าไปในหมู่บ้านนะ แล้วก็ background เนี่ยจะเป็นแบบบ้านเป็นชั้นๆสวยงามมาก เดี๋ยวเราลองมาถ่ายรูปกันนะฮะ คือเอาจริงๆทุกคนที่เนี่ยนอกจากความเป็นชุมชนนะฮะวิถีชาวอาขานะครับแล้วก็ร้านกาแฟกับกาแฟอร่อยๆแล้วเนี่ยบอกเลยว่าวิวเนี่ยแบบไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาชยามิตรชัย
อือฮึไม่ธรรมดาอะไรเนี่ย
รถใหม่
แล้วคือจะบอกว่าร้านกาแฟแต่ละร้านนะเขาจะแบบว่ามีความทำแบบไม่เห็นมุมมุมเดียวกันน่ะคือเข้าร้านหนึ่งก็จะเป็นอีกมุมนึงถ้าไปอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นอีกมุมนึงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นแบบเทคนิคในการกระจายรายได้ด้วยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ไหนๆเรามาเที่ยวมาเยี่ยมบ้านเขาแล้วนะฮะเราก็ต้องแบบว่าไม่ใช่มาเที่ยวถ่ายรูปปุ๊บปั๊บเข้าหน้าหมู่บ้านออกหลังหมู่บ้านกลับบ้านเรียบร้อยเลยนะฮะอุดหนุนนิดนึงนะพวกของที่ระลึกหรือว่ากาแฟนะฮะหรือว่าใครอยากจะมาเที่ยวแล้วก็มาพักก็นอนโฮมสเตย์ที่นี่ได้เลยเดี๋ยวก่อนจะกลับเมื่อกี้แอบเห็นว่ามีร้านกาแฟอีกร้านหนึ่ง
อืม อืม ใช่
วิวดี
ร้านนี้นะคะชื่อว่าร้านกาแฟผาฮีนะคะจริงๆเดินถัดลงมาจากป้ายบ้านผาฮีนิดเดียวนะคะแต่ว่าตอนเราลงไปเมื่อกี้เราไม่ได้แวะเราก็เลยมาแวะขากลับ
ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งที่วิวดีมากนะครับผมมองไปเนี่ยคือจะแบบเห็นช่องเขาอีกช่องหนึ่งคนละช่องกับร้านกาแฟภูผาฮีแล้วก็มองลงไปจะเห็นแบบเป็นวิวหลังคาหมู่บ้าน feel เดียวกับแม่กำปองเลยโคตรสวย ตรงนี้นะฮะร้านกาแฟผาฮี้นะครับก็อย่างที่บอกเป็นอีกร้านหนึ่งที่มุมดีนะฮะวิวดีสวยมากนะครับอย่างที่บอกว่าแต่ละร้านมุมเขาจะไม่เหมือนกันเลยคุณถูกใจมุมไหนอยากเข้าร้านไหนนะฮะลองเดินหาหลายๆร้านดูร้านกาแฟให้เลือกเพียบเลยนะครับ
ใช่โอเคงั้นวันนี้ก็ประมาณนี้
ครับผมผาฮี้ one day trip นะฮะก็สามารถมาเที่ยวกันได้ใครที่มาเที่ยวเชียงรายนะก็วันเดียวสามารถเดินได้รอบหมู่บ้านเลยหรือว่าถ้าใครอยากจะชิลๆสบายๆเก็บแสงเช้าแสงเย็นอะไรเงี้ยก็มาพัก
อืม
โฮมสเตย์ได้นะครับผม่
ใช ค่ะ
ที่สำคัญบอกเลยว่าที่เนี้ยวิวดีและกาแฟสุดยอดมากนะฮะวันนี้โดนไป3แก้วแล้วนะครับผม
โอเคค่ะแล้วก็ เราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเราด้วยนะคะ
ใช่ครับ ที่ YouTube Channel Journey Gallery ครับผม แล้วก็ Facebook Journey Gallery รวมทั้ง Instagram Journey Gallery _th ด้วยนะฮะ
อย่าลืมนะคะ ชมภาพสวยๆ ไปชมที่เพจนะคะ
ครับผม
ชมอะไรเคลื่อนไหวติ๊งตองฮ่าฮ่าฮ่าก็ช่อง YouTube เลยค่ะ
จ้ะวันนี้ปิดท้ายไปด้วยวิวตรงนี้ฮะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้ะกับ Journey Gallery ครับ